ช่วง Pet Quiz สนับสนุนโดย iVet คิดถึงสัตวแพทย์ คิดถึง iVet และช่วงนี้เรามาพบกับสัตวแพทย์ผู้มีประสบการณ์ที่โรงพยาบาลสัตว์ไอเวทกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้รบกวนให้หมอกวนแนะนำหน่อยครับสำหรับลาบราดอร์ที่ไม่ได้ควบคุมอาหารแล้วก็มีปัญหาเรื่องต้องลดความอ้วนรวมถึงการดูแลสุขภาพด้วยครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนนะคะว่าสุนัขที่อ้วนเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนเนาะก็คือเราสามารถดูได้จากเอาน้ำหนักของเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชาร์ตเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะ
ครับ อืม
รวมถึงเอาน้ำหนักของเขาเนี่ยมาดูว่ามันเหมาะสมกับอายุของเขาไหม
ครับ
รวมถึงก็ต้องดูอาการต่างๆของเขาด้วยก็จะมีเช่นเหนื่อยง่ายหรือว่าเดินอุ้ยอ้ายเนาะรวมถึงออกกำลังกายได้ไม่นานนะคะทั้งหมดเนี้ยก็เป็นสัญญาณของสุนัขอ้วนเนาะ
อืม ครับ เอาแล้วอย่างวันนี้นะครับเจ้าไข่ตุ๋นของเรานี่เข้าข่ายเจ้าหมาลูกชิ้นแล้ว <laughs> น่าจะอ้วนแล้วแหละเราทำยังไงกับเขาดีขั้นตอนแรกครับ
ก็คือทีเนี้ยขั้นตอนของการลดน้ำหนักอะค่ะก็คือต้องเริ่มจากการควบคุมอาหารเนาะแล้วก็ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอะค่ะทีนี้ที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะเป็นใช้อาหารสูตรลดน้ำหนักสำหรับสุนัขก็คือคุณค่าทางอาหารเท่าเดิมแต่ว่าไขมันจะต่ำอะค่ะ
ครับ ครับ และเรื่องกายภาพยังไงบ้างครับ
ก็ที่โรงพยาบาลของเราจะมีหลายแบบนะคะมีทั้งลู่วิ่งบนบกเนาะลู่วิ่งในน้ำแล้วก็ว่ายน้ำทีนี้เนี่ยก็คือต้องเลือกให้เหมาะสมกับสุนัขแต่ละตัวค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ที่เหมาะมากๆกับไข่ตุ๋นเนาะน่าจะเป็นว่ายน้ำเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะถ้าเกิดว่าอ้วนเนี่ยปัญหาเรื่องข้อจะตามมา
ว่ายน้ำ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากลู่วิ่งก่อนเลยแล้วกันนะ
ค่ะ
มาเอาเฮ้ยรู้เรื่องเว้ย
บาย เอ
เออโอ้โห
อ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของเรียกว่าสระว่ายน้ำไหม
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำสำหรับน้องหมาเลย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราใส่ชูชีพก่อนเลยแล้วกันเนอะ
ใช่
ก่อนลงสระขอไข่ตุ๋นใส่ชูชีพก่อนนะครับ
อย่าตีลูกอย่าตี
แหมน้องไข่ตุ๋นดูท่าทางมีความสุขจริงๆเลยแหละครับวันนี้สงสัยจะติดใจจนต้องอ้อนน้องไอซ์ให้พามาบ่อยๆแล้วล่ะครับ
ตอนนี้น้องไข่ตุ๋นกำลังเป่าอยู่อาบน้ำอยู่นะครับโอ้โหวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะเอาน้องหมามาลดน้ำหนักบ้างครับทำยังไงครับคุณหมอ
ค่ะ ก็พาเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะมาชั่งน้ำหนักเนาะแล้วก็มาประเมินร่วมกันกับหมอก่อนว่าต้องใช้รูปแบบการออกกำลังกายแบบไหนอะค่ะ
ครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดตามได้รายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอกวนมากนะครับ
ค่ะ